SM Auto Car สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถ Eco Car สุดประหยัดนะครับผมยอดนิยมมานำเสนอนะครับ เป็น Toyota Yaris 1.2e เกียร์ออโต้นะครับ
Wow.
ปี 2017 นะครับ รถสวยมือเดียวป้ายแดงไม่เคยติดแก๊ส สีเดิมทั้งคันไม่เคยเก็บสีเคลียร์สีเลยนะครับผมเลทไมล์เพียง 50,000 กิโลแท้เช็คศูนย์เข้าศูนย์บริการตลอดนะครับผม ก่อนจะไปรับฟังรับชมคลิปกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดกระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะหารถสวยๆดีๆมานำเสนอขอบคุณครับเริ่มต้นไฟหน้าซ้ายขวานะครับผมไม่เหลืองไม่ขุ่นไม่แตกลายงานนะครับเป็นไฟหน้าเดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับกันชนหน้าสวยๆนะครับไม่มีรอยสะเก็ดหินนะครับผมสีสันเต็มนะครับผมให้ 100% เลยนะครับรถคันนี้ยังไม่เคยเคลียร์สีเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับรถได้หน้าตาเดิมหน้าหลังเดิมนะครับน็อตไม่ขยับนะครับใครหาใช้อยู่คุ้มค่าแน่นอนคันนี้ราคาไม่แพง 200,000 กว่าบาทนะครับเดี๋ยวเรามาชมรีวิวกันคร่าวๆกันก่อนนะครับกระจกปัจจุบันเป็นของ Toyota อยู่นะครับผมไม่มีรอยสะเก็ดหินนะครับผมภาษีปี 69 นะครับ หลังคานะครับผมสวยๆเลยนะฮะแลกเกอร์เงาๆฉ่ำๆนะฮะเสียงบางๆแบบนี้เลยนะครับ กระจกทุกบานนะครับเป็นของ Toyota ทั้งหมดนะครับผมคิ้วนะยางสวยๆเลยนะครับผมรถสวยไม่มีหลักยิ้มนะครับกันชนหน้าแนบสนิทนะครับผม ล้อเป็นล้อกระทะนะจากศูนย์เลยนะขอบ 15 นะครับผมรัดด้วยยางโยโกฮาม่านะครับปี 2022 นะครับผมทั้งหมด 4 เส้นเลยดอกยางผมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ผมให้เลย 95% บวกๆนะครับ ตัวรถยังได้บางเดิมอยู่ทั้งคันนะครับผมมิติเหลี่ยมสันคมต่างๆนะครับผมสวยๆเลยนะฮะกันชนด้านหลังแนบสนิทนะครับ เชื้อเพลิงเบนซินนะครับรองรับน้ำมันแก๊สโซฮอล์95 91 นะครับและ E20 นะครับผม ด้านท้ายก็มีกันชนท้ายนะครับมีเซ็นเซอร์มาให้ 2 จุดนะครับโลโก้ยาริสต่างๆอยู่ครบเลยนะครับไฟท้ายซ้ายขวาเป็น LED นะไม่มีแตกนะครับผมแล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ครบนะครับ โครงสร้างฝั่งด้านซ้ายนะครับเดิมๆเลยนะครับผมเม็ดอาร์คอยู่ครบนะไม่มีการเคาะพ่นหรือทำสีนะครับผมน็อตฝาท้ายไม่มีถอดไม่มีขยับเลยนะครับผมโครงสร้างเดิม 100% นะครับผม ส่วนอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับล้อไหลอยู่ครบเลยนะฮะแม่แรงประแจต่างๆนะครับผมอยู่ครบเลยนะครับยังไม่ผ่านการใช้งานเลยครับ ยางอะไหล่ก็ตรงปีรถเลยนะครับผม 2017 นะครับผมตัวรถ 2017 นะครับสัมพันธ์กันเลยนะครับผม ถัดมาครับเดี๋ยวเรามาชมฝั่งด้านขวานะครับผมกันชนนะครับแนบสนิทนะครับตัวรถยังได้บางเดิมทั้งคันเลยนะครับผม อย่างที่บอกไปครับผมยังไม่เคยเก็บสีเลยนะครับผมใครที่หารถอีโคคาร์สุดประหยัดนะครับแล้วก็สภาพดีเกรด A รถคัดสภาพจากทางช่อง SM Auto Car ผมขอแนะนำคันนี้เลยนะครับได้รถสวยนะฮะทั้งมือเดียวป้ายแดงนะครับผมแล้วก็เลทไมล์ค่อนข้างน้อยครับ 50,000 กิโลแท้เลยนะครับรถเช็คศูนย์เข้าศูนย์บริการตลอดนะครับ ระบบไฟฟ้ากระจกไฟฟ้านะครับใช้งานได้ 100% นะครับผม นะครับภายในสวยครับผมเหมือนใหม่ป้ายแดงเลยนะครับกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่จากโรงงานนะครับผมเดิมๆนะครับไม่มีรอยเลอะไม่มีรอยฉีกขาดนะครับคอนโซลสวยๆนะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้นะครับผมเนี่ยฮะเลทไมล์ปัจจุบัน 53,000 กิโลแท้นะครับฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ เดี๋ยวเรามา test ระบบเครื่องยนต์นะครับ อัตราเร่งนะครับผม แล้วก็ ระบบแอร์นะ ระบบไฟผ่าหมากไฟหรี่ไฟสูงไฟต่ำนะครับ แล้วก็วิทยุนะครับผม ใช้งานได้สมบูรณ์ 100%นะครับผม ไฟหรี่ไฟส่องแผนที่ครับ ใช้งานได้นะครับ พรมผ้าเพดานต่างๆ สีดำสวยๆเลย แล้วก็ที่บังแดดนะครับฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะครับ ซ้ายขวานะครับ ยังไม่แกะถุงพลาสติกเลยนะครับ กระจกไฟฟ้านะ กดขึ้นสุดลงสุดนะครับผมนี่นะครับ ถัดไปเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันนะครับผม แก้มฝั่งด้านขวานะครับ ติดนะครับไฟหรี่นะครับ ติดหมดเลยนะครับ แล้วก็ไฟต่ำนะฮะไฟผ่าหมากซ้ายขวานะครับ ผมติดครบสมบูรณ์เลย 100%นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 3NR นะฮะ 1.2 ลิตรนะครับผม 86 แรงม้านะครับอัตราเฉลี่ยบริโภคน้ำมันจะอยู่ประมาณ 18-20 กิโลลิตรนะครับผม เรามาดูโครงสร้างกันนะครับฝากระโปรงเดิมนะน็อตไม่มีถอดแล้วก็ไม่มีขยับเลยนะ แก้มฝั่งด้านขวานะฮะตัว R นะครับผมอยู่ครบเลยสติกเกอร์มกอยู่ครบนะครับผม คันหน้าฝั่งด้านซ้ายนะฮะสวยๆนะครับไม่มีการเคาะพ่นสีนะครับผมตัว L นะครับอยู่ครบนะฮะซุ้มสวยๆเลยนะครับผมนี่ฮะน็อตไม่มีถอดแล้วก็ไม่มีขยับเลยนะครับ เครื่องดีครับผมไม่มีควันไหลนะครับผมขับขี่เดินทางไกลได้สบายๆเลยนะฮะอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยคันนี้นะครับใครหาใช้นะครับผมบอกเลยว่าต้องรีบๆเลยนะสภาพดีเกรด A นะครับไม่น้อยครับผมนานๆจะได้มาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูไฟด้านท้ายครับผมติดครบหมดเลยนะครับไฟท้ายด้านหลังนะเป็นแบบ LED นะฮะไฟหรี่ติดนะแล้วก็ไฟผ่าหมากนะครับติดครบสมบูรณ์เลยนะครับไฟส่องแผ่นป้ายทะเบียนก็ติดครบนะครับผม ก็จบกันไปกับการรีวิวคร่าวๆนะครับผมท่านใดสนใจรถคันนี้นะสามารถนัดดูรถได้ที่อำเภอบางบัวทองนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับผมส่วนค่าตัวผมขอเปิดอยู่ที่ 258,000นะครับผมท่านใดที่ซื้อสดนะครับมีส่วนลดพิเศษให้นะครับหรือท่านใดไม่สะดวกเงินสดนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์นะครับผมได้นะครับเรามีไฟแนนซ์รองรับให้หลายสถาบันนะครับผมสำหรับผู้ที่เครดิตดีก็จะได้ ดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยนะครับผมครับค่างวดอยู่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาทนะครับผมไม่เกินนี้นะครับผมผ่อนได้สูงสุด
Wow.
72 งวดเลยนะครับผมนะครับก็วันนี้ก็ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดกระดิ่งให้ผมนะครับเพื่อจะไม่พลาดรถที่สวยจากทางช่อง SM AUTO CAR วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย